ก็ วันนี้ก็มาตลาดเหมือนเดิม ดูบรรยากาศ คนคนก็เยอะ เยอะมาก วันนี้อากาศเย็น ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเต็นท์ อันนั้นอันนั้นสีเขียวถ้าเป็นสีเขียวนี่จะเป็นสามคูณสาม แต่ถ้าเป็นตัวนี้ที่ผมใช้อยู่นี่ จะเป็นสองคูณสามราคาตอนนี้มันอยู่ที่หนึ่งพันหกสิบบาท ส่งฟรี เราจะมีสองคูณสองด้วยราคาอยู่ประมาณแปดร้อย ตอนผมซื้อมาตัวเนี้ย มันราคาอยู่พันสองกว่าเลย เนี่ยซื้อมาประมาณปีหนึ่งปีกว่าแล้วเนี่ยห้อยอย่างเงี้ยมันก็ ไม่ให้มันโยก ดูข้างหลังเห็นไหม ข้างบน ไม่ให้มันโยก ก็จากราคาเมื่อก่อนซื้อหนึ่งพันสอง อันนี้ เหลือพันหกสิบบาทส่งฟรีด้วยใช้นานมันก็ด้วยตามเวลาเนาะ ถามว่าห้อยมันอยู่มันก็อยู่แหละ ก็แล้วก็ถ้าใครต้องการซื้อผ้าใบเพียวๆก็จะประมาณเนี้ย ตัวเนี้ยถ้าเป็นสองคูณสามนี่ก็จะเป็นสามร้อยกว่า นิดนิด ถ้าสามคูณสามนี่ก็ได้อีกแพงขึ้นมากว่ากันไม่กี่บาทเอง ถ้าสนใจเดี๋ยวจะปักลงมาให้ดูในตะกร้าลองเข้าไปเลือกดู เพราะว่า ช่วงนี้มันถูกมากเลย ราคาน่าจะไม่ ต่างกันเยอะตอนนี้เขาจัดโปรลดเยอะมากเลย ยังไงลองเข้าไปดูได้เลยนะครับถ้าสนใจ